โปรดอย่าเพิ่งเสียชีวิตถ้ายังไม่มีตังค์จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 339 ครั้ง ผู้บาดเจ็บ 335 คน มีผู้เสียชีวิต 34 ศพ
ค่าสถานที่ใช้ศาลาสวด3คืนรวมวันเผา เป็นเงิน 20,000 กับอีก50 บาท นี่ยังไม่รวมค่าอาหารเลี้ยงแขกตอนฟังสวด เงินใส่ซองพระสวด เงินวันเผา ไหนจะต้องเลี้ยงพระ ใส่ซองพระ รวมๆแล้วน่าจะต้องใช้เงินเกือบ 50,000 บาทสำหรับการจัดงานศพค่ะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2567 สรุปสถิติอุบัติเหตุประจำวันที่ 30 ธันวาก็คือเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันที่ 2 ของการรณรงค์ 7 วันอันตราย พบว่าเกิดอุบัติเหตุ 385 ครั้ง
นะครับ นี่ครับเป็นนาทีที่แม่ของผู้เสียชีวิตชื่ออาร์มอายุ 25 ปีครับเป็นชาวอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่คือที่เห็นเราต้องเบลอภาพเพราะแม่กอดร่างไร้วิญญาณของลูกชายเอาไว้ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดด้วยความเสียใจตัดพ้อบอกแล้วไม่ให้ออกจากบ้านไม่ให้ออกจากบ้านแล้วแม่ก็กรี๊ดอยู่แบบนั้นครับ
บาดเจ็บ 404 คนและมีผู้เสียชีวิต 37 รายนะคะ
ส่วนว่าฝนตกหนักตั้งแต่ 22 ถึง 24 ธันวาคม น้ำท่วมหนักได้รับผลกระทบ 13 อำเภอ 77 ตำบล 548 หมู่บ้าน 58 ชุมชน รวมแล้ว 285,584 คน คือเป็นคนที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้นะคะ
คนไทยมีหนี้มากกว่า4บัญชีขึ้นไปเฉลี่ยต่อคนประมาณสัก 500,000 กว่าบาทนี่ตัวเลข
แล้วมีคนตาย 14 ศพด้วยกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุเป็นเด็กเล็ก แล้วก็ยังมีผู้สูญหายด้วยนะคะ สวนไร่นาบ้านช่องเสียหายหมดค่ะ สัตว์ก็ตายนับพันตัว
อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงกันยายนปีนี้สูงขึ้น 1.4 องศาเซลเซียส
กลมแล้วกันนะหนี้คนไทย 5 ล้านล้านบาทนะคะ
นอกระบบด้วยนะ
นอกระบบ
เราประเมินรายงานแต่ละประเทศเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราพบว่า อุณหภูมิของโลกถ้าเดินจะไปแตะประมาณ 2.8 ถึง 3 องศา
3 ปีนะเป็นมะเร็งปอดได้สบายพอเป็นมะเร็งปอดชีวิตเปลี่ยนผ่อนรถไม่ทันหมดตายเรียนจบมาไม่ทันได้ทำงานตายกำลังก้าวหน้ากำลังเป็นที่พึ่งของครอบครัวลูกยังเล็กตายก่อนตายต้องมาเสียเงินอีก
โปรดอย่าเพิ่งเสียชีวิตถ้ายังไม่มีตังค์จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน
เพราะปัญหาทางเศรษฐกิจประเทศไทยนั้นก็คือคนไทยไม่มีความครองชีวิตและไม่มีเงินสำรองยามฉุกเฉินครับอย่างที่พี่โก้บอกครับว่าปัญหานั้นจะมีความรุนแรงขึ้นครับเนื่องจากภัยพิบัติจากธรรมชาติและส่งตรงต่อสุขภาพอันเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต
ทั่วโลกเนี่ยเสียชีวิตจากมลพิษทางอากาศนะคะในแต่ละปีถึง 7 ล้านคนเลยทีเดียว
แล้วเด็ก 12ต้องเป็นเสาหลักเนี่ยฮะไปเดินเก็บขยะ
สัดส่วนนะคะถึง 9 ใน 10 ของประชากรโลกหรือประมาณ 90% เนี่ยประชากรโลกจะต้องสูดเอาอากาศมลพิษเข้าไปแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพคุณผู้ชมเกิดโรคร้ายแรงหลายอย่างนะคะ
ที่ส่งผลกระทบตรงต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยครับผม ดังนั้นเราจึงควรแก้ไขปัญหานี้ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ตรงตามความต้องการตอนนี้ก็คือคนไทยแก่ไม่มีความครองชีวิต ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินและ รับผลตอบแทนเป็นเงินจ่ายคืนรายเดือน ตัดวงจรความยากจนได้ด้วยผลิตภัณฑ์ Samsung Happy 60 ไปดูตัวอย่างกันเลยครับผม เริ่มต้นเก็บแบบง่ายๆแค่ปลายนิ้วทัชที่นี่ครับ Samsung Happy 60 ชำระเบี้ยจนถึงอายุ 60 ปี รับความคุ้มครองชีวิตที่เพิ่มขึ้นตามกาลเวลาต่ออายุ 50 ปีเป็นต้นไปปีละ 10% และอายุ 60 รับเงินจ่ายคืนเป็นรายเดือน 1% ของทุนประกัน ใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 100,000 บาท และผลตอบแทนก็ไม่เสียภาษี แถมฟรีสัญญาเพิ่มเติมยกเว้นการชำระเบี้ยกรณีคุณลูกค้าเกิดการคาดฝันพิการทำงานไม่ได้ ทุนประกันต่ำกว่า4 ล้านบาทนั้นไม่ต้องชำระเบี้ยซัมซุงดูแลแทนครับผมไปดูตัวอย่างกันเลยครับ จากตัวอย่างเพศหญิงอายุ 20 ชำระเบี้ยประกันที่เป็นสัญญาหลักเงินเก็บไม่ปรับเพิ่มเพียงเดือนละ 1,060 บาท ทันทีกรมธรรม์อนุมัติรับความคุ้มครองชีวิตทันทีที่ 400,000 บาทครับผม ชำระเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ 50 ปีครับ ความคุ้มครองเพิ่มขึ้นเช่นเคยครับ ปีละ 10% ครับ สูงสุดต่ออายุ 60 ปีที่ 200% ของทุนประกันครับ จากนั้นหยุดชำระเบี้ยประกันครับ ก็จะได้รับเงินจ่ายคืนทุกเดือนครับ การันตีจ่ายทุกเดือนจนถึงอายุ 80 ปี 1% ของทุนประกัน 400,000 เป็นเงินเดือนละ 4,000 บาทครับผม ในส่วนของตารางมูลค่านั้นจ่ายเบี้ยมา 20 ปีครับ สามารถอัปเกรดกรมธรรม์เพื่อเพิ่มทุนประกันครับ กรณีคุณลูกค้าท่านนี้นั้นหยุดจ่าย และใช้สิทธิ์แปลงกรมธรรม์เป็นกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จครับ ก็จะรับทุนประกันลดลงเหลือ 258,000 บาทครับ แน่นอนครับ เงินเดือนหลังเกษียณของเรานั้น ก็ยังคงได้รับที่ 2,588 บาทครับ 1% ของทุนประกัน ตรงนี้เลยครับผมแน่นอนครับ อัปเกรดกรมธรรม์โดยใช้เงินก้อนเดิมครับ ถึงตอนนั้นค่อยคุยกันต่อนะจ๊ะนะจ๊ะ และแถมฟรีครับ สัญญาเพิ่มเติมยกเว้นการชำระเบี้ยครับ กรณีผลประโยชน์ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นคุณลูกค้า ระหว่างชำระเบี้ยนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันพิการทำงานไม่ได้ครับ เบี้ยที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ต้องจ่ายซัมซุงดูแลแทนยัน 80 ปีครับผมการันตีครับ สนใจผลิตภัณฑ์นี้พิมพ์หนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็นครับ เพื่อสมัครทำออนไลน์ จ่ายตังตรงเข้าซัมซุงคีย์ข้อมูลเข้าระบบครับ รับเลขกรมธรรม์ทันทีครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ ทุกวันที่หน้าไลฟ์สดครับ ยินดีบริการคุณลูกค้า และสมัครฝ่ายขายผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับผม พบกันทุกวันที่นี่ที่เพจประกันชีวิตประหยัดภาษีคุ้มครองทีครับ กดแชร์ก็ด้วยนะ